สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับป้อมประนอมนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบ นาทีโดยประมาณนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ สวนสาธารณะนะครับตรง กับ ข้ามกับสุขสันต์ห้าครับ หรือถนนกัลปพฤกษ์นะครับนี่ครับ จุดตรวจควันดำนะครับของบกจรกองกำกับการห้านะครับ นี่ครับ แม้กระทั่งวันอาทิตย์ก็ยังตั้งนะครับนี่คือด่านควันดำนะครับของบกจรมีนโยบายนะครับตอนนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า พุ่งขึ้นสูงจนต้องพี่ๆตำรวจต้องมานะครับกวดขันวินัยเกี่ยวกับรถควันดำนะครับดูดิครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นทางร่วมทางแยกนะครับเออก็พิจารณา อ่ายังไงอันนี้เราไม่ทราบนะว่าเขาเอ่อต้อง อะไรบ้างนะครับนี่รถ เอเขา เขาตรวจ ควันดำหรือตรวจรถ ชาวบ้าน นี่ยังงงๆ